มาแล้วทุกคน เบิ้งทุกคนเบิ้ง เบิ้ง เอาลุ้นนำกันทุกคน สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคน มื้อนี้ก็อยู่กับวิถีชาวบ้านนา สิพาพี่พาน้องออกมาซอกอาหารเช้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมายามเบ็ดกลางคืนพี่น้อง ผ่านมาก็ถือว่าเฮาใส่แต่ตอนแลง ก็หมานพอสมควร แต่ว่ากลางคืนนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะ มื้อนี้บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นอะไร ได้หรือบ่ได้ก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจติดตามรับชมไปพร้อมๆกันพี่น้อง ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพี่น้อง โอ้ถือเจ้าเอ้ย มาแล้วทุกคนมาแล้ว มาแล้ว เต็มเลยเอาแล้วทุกคนนะ อ่ามันมันมัน เก็บ เต็มแรกแล้วทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็ กำลัง เลาะยามเบ็ดเนาะ ยามเบ็ดมื้อคืนทุกคนเอ้ย สิมานบ่หรือว่าบ่มาน ตอนนี้เบ็ดเราก็อยู่นี่มะหนึ่งทุกคน เป็นแนวใด บ่ถือทุกคน บ่ถือเจ้าเอ้ย อืม ทุกคนทุกคน มาแล้ว ได้ลุ้นแล้วทุกคน อืม เอาแล้วทุกคนเลย แล้วเต็มที่สองมาแล้วทุกคน ปากข้อทุกคนเลย อ่า อ่า มาแล้วทุกคนเลย ฮะ เก็บเต็มที่สองทุกคน มาแล้วมาแล้วกำลังใจเรามาแล้ว บงกือทุกคนนะ ปลาตัวบักใหญ่ อ่าลุ้นกันต่อทุกคน บ่มีอีกแล้ว ทุกคนตอนนี้เบ็ดเฮากะ ใกล้ๆจะหมดละ ยังเบ็ดอีกประมาณ เจ็ดแปดหลัก โอ้โหว่าจะได้อีกจากตัวพี่น้อง ลุ้นกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยังไง มีตัว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ทุกคนมาแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว แต้มที่สามมาแล้วทุกคน เป็นปลาดุกอีก เก็บแล้วสามแต้มทุกคนนะ ป้าทุกคนเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วทุกคน ป้า อุ่น ปอมดิบน้ำอีกแล้ว โอ้ สงสัยแล้วทุกคนลุ้นละ ขอตั้งกล้องกันทุกคน เอาลุ้นกันทุกคน ลุ้นกัน สงสัยปลาไหลละทุกคนนะ จะมีตัวบ่จะอยู่บ่ ไปแล้วทุกคนเลย โอ้ ลุ้นกันสุดยอด ถึกทุกคนเลย ไอ้ โบอยู่โบอยู่ โอ้ ปิดง้างเลยทุกคนนะ โบอยู่ มาพี่น้องได้ลุ้นอีกแล้ว มาแล้วทุกคน มาอีกแล้วมาอีกแล้วหมานหมานปลาดุกอีกแล้วทุกคนนะ ปลาดุกอีกแล้ว มาเก็บทุกคน เป็นอะไร ฮะ ฮะ ของละ อืมบ่มีใช่ไหม เป็นอะไรมีบ่ เปิดบ่มีอีก ป้าทุกคน ดิบน้ำอีกแล้วดิบน้ำอีกแล้ว เบิ้งทุกคนเบิ้ง เบิ้ง เอาลุ้นน้ำกันทุกคน โอ้ ป้าน่าเสียดายไปวับ บ่ถือเจ้าเอ้ย หลุด หลุดได้จังได ว้า น่าเสียดายขนาดพี่น้องเลย เป็นแนวได้หลังสุดท้ายท้ายสุดหมานบ่นอ มาแล้วทุกคนมาแล้ว หลังสุดท้ายมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วทุกคน ปลาดุกอีก ฮะ หลังสุดท้ายก็ยังหมานอยู่ทุกคน ถือว่ามื้อนี้การยามเบ็ดของเฮาก็ สิ้นสุดเพียงส่ำนี้พี่น้อง ผลงานเฮาก็มื้อนี้ได้อยู่ห้าตัว อ่ะ ได้ปลาดุกอยู่สี่ตัวแล้วก็ปลาข้อตัวหนึ่ง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ สี่ลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี